ทำไม Vtuber ต้องดัดเสียงด้วยอะว่าแต่นั่นเสียงจริงเขาไหมคำถามนี้คุณจะตอบได้นะครับ ถ้าคุณติดตาม Vtuber มาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าเป็น Vtuber ซะเอง จริงๆ ส่วนใหญ่ก็คือดัดครับ สักแค่ สองสาม พีอย่างนี้จะไม่เปลี่ยนไปมาก ก็คือเสียงเขาน่ารักอยู่แล้วอะครับ แต่อย่าเข้าใจผมผิดนะ การดัดเสียงไม่ใช่สิ่งที่แย่ในสายตาผม ผมชอบเลยซ้ำมันทำให้คนดูแบบว่าเข้าถึง character ตัวละครนี้ด้วยว่าตัวละครนี้เป็นแบบว่ายังไงผ่านเสียง แต่จริงๆ ถ้าดูโดยทั่วไปนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ Vtuber ที่ต้องใช้เสียง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ว่าเราจะคุยกับคนแปลกหน้า สมัครงาน หรือว่าทำแคชเชียร์ หรือว่าจะเป็น call center ที่กำลังหลอกคนอื่นให้โอนเงินอยู่อะครับ มันอยู่ที่เรื่องของ impression ไหมนะ ที่อยากเราสร้างให้เรารู้ว่า เออ เขาเป็นประมาณนี้นะ อย่างเช่นเวลาคุณคุยกับแมว กับคุณคุยกับคนที่คุณเกลียด
ยังครับส้มตำตั้งแต่ตอนไหนไอ้ปลาหมึกก่อนเนี่ยปลาหมึกเนี่ยไอ้หน้า
เพราะฉะนั้นเรื่องดัดเสียงไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร วางใจได้ครับ